ร่างกายแบบไหนต้องการวิตามินเสริมนะครับ แทบทุกช่วงอายุต้องการวิตามินเสริมแทบทั้งนั้นนะครับคนยิ่งสูงอายุนะครับยิ่งต้องการวิตามินเสริมมาก ในเด็กต้องการน้อยแต่ว่าชนิดของวิตามินเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับในเด็กๆเนี่ยถ้าเกิดแนะนำตั้งแต่ตั้งครรภ์เลยนะก็คือ DHA เนี่ยคือกรดไขมันโอเมก้า3นะครับ มันก็จะมี EPA กับ DHA ใช่ไหมครับ DHA เนี่ยจำเป็นสำหรับสมองเด็กนะครับเพราะฉะนั้นในเด็กเล็กๆให้ทานได้เลยนะครับผม DHA อันนี้จำเป็นนะครับที่อยู่ในปลานั่นแหละนะครับพวกนี้อยู่ในปลาทะเลน้ำลึกนะครับพวกนี้เขามีการวิจัยที่พบว่าเด็กที่ได้ DHA พอเพียงเนี่ยที่4ขวบนะครับสมมติว่ากลุ่มหนึ่งได้รับ DHA พอเพียงอีกกลุ่มหนึ่งได้ไม่พอเพียงพบว่าพัฒนาการทางสมองที่4ขวบ ต่างกันทีนี้มันจะมีนิดนึงนะครับบางทีเนี่ยถ้าเราฟังคำแนะนำจากคุณหมอเนาะว่าคุณแม่เนี่ยบางทีเขาจะไม่ให้ทานปลาทะเลถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าในปลามันมีสารพิษโลหะหนักสารพิษปรอทอะไรเงี้ยนะครับซึ่งปรอทเนี่ยชอบไปที่สมองเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยแม่ก็จะไม่ค่อยทานปลาทะเลอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเวลาที่เขาสกัดออกมาเป็น DHA เนี่ยเขามีการสกัดเอาพวกโลหะหนักออกเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือก DHA ต้องเลือกที่มีเขียนไว้เลยว่ามีกรรมวิธีในการขจัดสารพิษโลหะหนักพวกนี้ออกเพราะว่าฉลากต้องดูว่าเอ้ยมันมีการกำจัดสารพิษเหล่านี้ออกแล้วถ้าไม่เขียนคือไม่ได้มีโปรเซสในการกำจัดเพราะว่าถ้าเขากำจัดเขาต้องเขียนนะครับผมพอเวลาช่วงอายุถัดๆมาเนาะความต้องการวิตามินยิ่งมากขึ้นนะครับในเด็กๆเนี่ยผมก็แนะนำเบสิกไปแล้วว่าวิตามิน B วิตามิน C นะครับเป็นวิตามินที่ร่างกายเราสังเคราะห์เองไม่ได้ขับออกทุกวันเพราะฉะนั้นเราต้องการทุกวันนะครับ เสริมด้วยสิ่งเหล่านี้ไปก่อนนะครับอันนี้คือเป็นเบสิกนะครับร่างกายเราเนี่ยพอเวลาอายุเยอะขึ้นยิ่งต้องการวิตามินมากขึ้นโดยเฉพาะถ้าอายุเกิน 25 ปีขึ้นไป ยิ่งเริ่มต้องการเยอะแล้วนะครับการที่เราจะให้ใครทานวิตามินอะไรเนี่ยมันต้องคุยหลายอย่างเลยต้องคุยตั้งแต่ว่าโรคประจำตัวเขามีโรคประจำตัวอะไรบ้างนะครับเขากินยาอะไรอยู่ลักษณะอาหารที่เขากินเขากินอะไรบ้างนะครับพวกนี้สำคัญในการสั่งจ่ายวิตามินเช่น สมมุติว่าอายุสัก40แล้วเป็นเบาหวานโดยมากแล้วจะขาดวิตามิน B เยอะเลยขาดเยอะเลยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่ามีโรคเบาหวานต้องการวิตามิน B ขนาดสูงสูงกว่าปกติที่คนทั่วไปจะได้รับนะครับแล้วก็วิตามิน B นะครับโดยเฉพาะ B1 กับ B6 เนี่ยเป็นวิตามินที่ป้องกันภาวะแทรกซ้อนของเบาหวานได้ดีคนอีกกลุ่มนึงสมมติว่าเริ่ม40และเริ่มมีคอเลสเตอรอลสูงแล้วสมมติว่าเขาเกิด ได้รับยาลดคอเลสเตอรอลเวลาทานยาลดคอเลสเตอรอลสิ่งที่จะต้องทานก็คือโคเอนไซม์ Q10 เพราะว่ายาลดคอเลสเตอรอลจะไปยับยั้งการสร้างโคเอนไซม์ Q10 ของร่างกายแล้วโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยยังมีส่วนช่วยป้องกันไม่ให้คอเลสเตอรอลมันไปเกาะหลอดเลือดเพราะฉะนั้นพอเวลายิ่งอายุเยอะๆไปมันขึ้นอยู่กับว่าเขามีปัญหาอะไร